แนะนำตัวเลยครับ
ผมแสนพลสอสมหมายครับ
ไฟต์เนี่ยซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสมหมายครับ
ตอนนี้มาซ้อมที่สองหมายแล้ว แล้วมาที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
ก็เพิ่งไฟต์แรกครับ
ไฟต์แรกเลยเนาะ ทุกที่เราซ้อมอยู่ที่
TBM ครับ
อ่า ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่เลย และอยู่นี่มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีพวกเด็กๆ แล้วก็
เพื่อนเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
เทรนเนอร์ช่วยลุมครับ
อ่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบสองครับ
เรามวยสไตล์เลยครับ
ก็มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นน้องนะเจ้าเอ่อพรพิทักษ์เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยน้องมายัง
ครับ ก็ศึกษาบ้าง
น้องมวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง เข่าชนเข่าด้วย
ก็เขาช่วยเขาด้วยครับ
อืมแล้วมีอาวุธอะไรมาเสริมไหม
ก็มีเขาเลยครับเน้นเขาเลยนะครับ
อ๋อ เน้นเข่าอย่างเดียวเลยหมัดศอกไม่มีหรือมี
ครับ แล้วก็
แต่ต้องดูกันบนเวที
แล้ว ครับใช่ครับ
อ่าถ้าคือใกล้ๆอาจจะสับได้
ใช่ครับ
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
เอ่อราชดำเนินครับ
ก็ที่นี่นะวันนั้นต่อยกับ
ครับ เอ่อฤทธิ์ธรรมดาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้ครับแพ้แพ้น็อกครับ
พลาดไปคะแนนไปเหรอ อ๋อไปโดนอะไรอ่ะ
โดนศอกครับ
โดนศอกหล่นเลยวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่เจ็ดโอ้โหใหญ่ไปดิ
ก็พอดีครับไฟต์นี้บีบหน่อยครับ
เหรอ วันนี้ไฟต์นี้ต่อยร้อย
สี่สี่ครับ
สี่สี่แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี่
เกินปอนด์หนึ่งครับ
หนึ่งปอนด์ก็คือมาวิ่งกันตอนเช้านะ
ครับครับ
ยืดเส้นยืดสายหน่อยนึง
ครับ
คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
ครับก็มั่นใจอยู่ครับ
อ่าไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณหกเจ็ดกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณหนึ่งร้อยได้ครับ
เราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์นี้จะเอาชัยชนะกับอุบลครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่องทูนะถ่ายทอดช่องทูอ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับน้ำตัวเลย
สวัสดีครับผมพรพิทักษ์สายตรงไปจีนครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แสงมือก่อนครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วไฟต์นี้มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมเรามั่ง
ครับ ก็มีกล้าศึกมีเพชรพญาไทยช่วยปั๊มครับ
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน
เยอะเลยครับ
อ่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยแปดสิบสี่แปดสิบห้าได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเขาครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับแสนพลเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ครับ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเขาเหมือนกันครับ
เขาชนเขาเลยแล้วเรามีอาวุธอะไรมาเปลี่ยนเสริมไหม
ครับ ก็มีแน่นอนครับ
อ๋อมีมาแน่นอน ไม่ใช่ว่าเขาล้วนๆนะ
ครับ
แล้ววันนี้เจอพี่เขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยตามสไตล์ครับ
อ่า แล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
อตกครับ
อลกรนั้นต่อยกับ
ทรงสยามครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะมา
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่ห้าวันนี้ต่อยร้อยสี่สี่เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนัก
ครับ ก็มาเกินจุดเจ็ดครับ
จุดเจ็ดนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับไพ่เหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็หกสิบเจ็ดสิบครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องแฟนมวยชาวอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้คู่เอกช่องทูเลยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค